สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel จะนำเสนอ ดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2565 ลัคนาราศีมีน เงินเยอะ งานแยะ ความรักเจอคนดีๆเข้าสู่ชีวิต เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่าดาวพฤหัสบดีก่อนนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ พฤหัสบดีถือครองทางทิศประจิมนะคะ คือทิศตะวันตก จัดเป็นดาวศุภเคราะห์ธาตุดินนะคะ โคจรในราศีละประมาณ 1 ปี เป็นเจ้าเรือนสองเกษตร คือราศีธนูและราศีมีน เราใช้เลข 5 แทน ดาวพฤหัสบดีนะคะ ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพนั้น พระอิศวรร่ายพระเวทให้ฤาษี19 ตน ตามกำลังทักษาเป็นธุลี แล้วห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ประพรมน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทพ ทรงกวางทองเป็นพาหนะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน ดาวพฤหัสบดีเป็นดินแข็งธรรมชาติ ดินอย่างดาวพฤหัสเป็นดินแข็งแห้งกร้าน จัดอยู่ในประเภทดินที่ดอนแข็งแน่น ไม่ทลายลงได้โดยง่าย สภาวะบ่งถึงความเข้มแข็งหนักแน่น ถึงแม้ว่าสภาวะจะแข็ง แต่จะไม่รุนแรงหักโค่นใคร ดาวพฤหัสบดีนี้แสดงถึงความยึดมั่นความศรัทธาใฝ่ในบุญกุศล คุณธรรมความดี การมีอุดมคติ บ่งถึงการแผ่ไปสู่ความดีงาม ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความถูกต้อง ความมีสติ การอดทนอดกลั้น การช่วยเหลือ ความรู้ วิชาการ กฎหมาย ระเบียบแบบแผน จารีต ประเพณี การพิพากษา ตัดสินความต่างๆ หลักการต่างประเทศ ศาสนา โชคลาภ การเกิด การเจริญเติบโต เป็นบุคคลเข้าหมายถึงผู้นำทางศาสนา คนสอนศาสนา นักสอนศาสนา นักบวช พระ ผู้ทรงศีล ครู อาจารย์ ที่ปรึกษา นักวิชาการ ผู้คุ้มครอง ผู้ปกครองเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกรัฐสภา ผู้พิพากษา อัยการ จ่าศาล ทนายความ นิติกร แพทย์ทั่วไป หมอทั่วไป คนขายยา เภสัช คนที่มีเหตุผล ผู้ใหญ่ทางการปกครอง เป็นผู้มีการศึกษาแบบมีดีกรี นักวิทยาศาสตร์ นักวิเคราะห์ อาจารย์ ครู นายธนาคาร นักวิทยาศาสตร์ สมาชิกท้องถิ่น นักศาสนศาสตร์ คนทำธุรกิจการเดินเรือ กิจการต่างประเทศ หมอดู หรือโหราศาสตร์ โหราจารย์นะคะ เป็นสถานที่ก็หมายถึงศูนย์รวมของจิตใจ ศูนย์รวมของการอบรม สถานรักษาพยาบาล โรงพยาบาล สาธารณสุข คลินิก ศูนย์ดูแลสุขภาพ ร้านยา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัด หอประชุมทางศาสนา สถานที่เกี่ยวกับศาสนา สถานที่โบสถ์วิหาร มัสยิดสำนักสงฆ์ศาลเจ้าศาลพระภูมิพระพรหมสถาบันการศึกษาโรงเรียนห้องสมุดมหาวิทยาลัยหอสมุดสภาแห่งชาติสถานที่ที่เกี่ยวกับการติดต่อทางกฎหมายศาลสถิตยุติธรรมรัฐสภากระทรวงการคลังสถานที่สบายใจบ้านตากอากาศศาลาพักร้อนห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะคะ สิ่งของก็หมายถึงสิ่งของเกี่ยวกับศาสนาพระพุทธรูปเทวรูปพระเครื่องสังฆภัณฑ์ข้าวของในวัดต่างๆเกี่ยวกับศาสนาหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะหนังสือเกี่ยวกับศาสนาคัมภีร์ต่างๆวัตถุมงคลศาลพระภูมิสิ่งที่เกี่ยวกับการรักษาเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องเวชภัณฑ์ยารักษาโรคสมุนไพรหนังสือตำราสิ่งของที่เกี่ยวกับสุขภาพอาหารเสริมสุขภาพสิ่งที่เกี่ยวกับกฎเกณฑ์กฎหมายพรบหนังสือสัญญาเช็คโฉนด ตำรับตำราหนังสือกฎหมายแบบเรียนเครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์เครื่องปั้นดินเผาอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเหรียญตรากระสาบเครื่องจักรกลรถยนต์น้ำมันเครื่องอะไหล่รถยนต์ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็หมายถึงเรื่องราวของความถูกต้องการไตร่ตรองการวางแผนความรอบคอบการศึกษากฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมการปล่อยวางความเป็นไปตามธรรมชาติการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ถ้าแสดงถึงจิตใจก็หมายถึงชอบสร้างกุศลใจดีใจอ่อนมีเมตตาซื่อสัตย์ใจกว้างรักสงบรักเหตุผลรักความยุติธรรมกตัญญูมีเหตุผลมีศักดิ์ศรีมีความเห็นอกเห็นใจ ถ้าเป็นอวัยวะก็หมายถึงสมองช่องหูหัวใจกระเพาะระบบการย่อยอาหารตับ หลอดเลือดดำเส้นเลือดใหญ่ตะโพกโคนขาต้นขากล้ามเนื้อและลิ้นหัวใจระบบเลือดนะคะ นั่นก็แสดงถึง ดาวพฤหัสนะคะ ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็หมายถึงโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคเกี่ยวกับตับ โรคเกี่ยวกับเลือดเส้นที่สมองนั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปเมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวงานของชาวลัคนาราศีมีนได้ยกหลุดออกจากภพวินาศภพแห่งความ วินาศวิบัติ เข้ามากลุ่มลักของชาวลัคนาราศีมีนเรียกว่าดวงมีงานมาทับตัวทันทีนะคะ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากมีงานมาอยู่เรื่อยๆจนสำเร็จใครตกงานก็จะได้งานที่ดีๆเข้าสู่ชีวิตใครคาดหวังการเติบโตก็สำเร็จได้ในสิ่งที่คาดมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรียกว่าการย้ายของดาวพฤหัสบดีมากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีมีนในครั้งนี้ส่งผลให้ได้รับความอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายได้ด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมช่วยเหลือสนับสนุนให้เติบโตในสายงานเรียกว่าเป็นงานที่ดีที่สุดในรอบ 12 ปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการเงินนั้นก็ พองานเยอะเงินก็ดีตามขึ้นมาด้วยนะคะเพราะว่าสามารถหาเงินได้มากขึ้นแต่ก็เนื่องจากว่าดาวราหูมาอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในภพกดุมภะของชาวลัคนาราศีมีนเพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีมีนระมัดระวังเรื่องของการ ใช้จ่ายนะคะเพราะว่า ดาวหูเป็นดาวราหูค้นทรัพย์เรียกว่าดาวหูค้นทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกในทันทีทันใดแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้เก็บเป็นทรัพย์สินก็ได้แปลงเป็นทรัพย์สินถ้าอยู่ในเป็นเงินสดแล้วก็จะหมดทันทีทันใดเก็บเงินไม่ได้นะคะสำหรับความรักนั้น ใครที่ยังโสดอยู่นะคะจะถือว่าเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะจากปี 2564 ที่ผ่านมานั้น ความรักไม่เคยชัดเจนความรักมีการปิดบังซ่อนเร้นหรือคลุมเครือไม่ชัดเจน แล้วก็เจอคนที่ไม่ดีเจอคนมีเจ้าของแต่ปีนี้เมื่อดาวพฤหัสบดีเข้ามาทับตนเองแล้วนะคะความรักของชาวลัคนาราศีมีนคนที่ไม่ดีก็จะออกสู่ชีวิตแล้วก็จะได้เจอคนที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของความรักใครคาดหวังความก้าวหน้าในชีวิตรักก็ รองานมงคลที่จะสำเร็จได้ในปีนี้เป็นจุดที่มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเรียกว่าเป็นปีแห่งความชื่นมื่นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ยังโสดก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสดีมากที่จะ ได้แฟนดีๆและก็สละโสดได้สูงเลยทีเดียวนะคะซึ่งจะเป็นคนที่ดีที่ดูแลกันและกัน ตลอดไปในปีนี้นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความสุขนะคะ คำทำนายการงานจะดีจริงหรือไม่นั้นก็ต้องดูจากองค์ประกอบพื้นฐานดวงเป็นหลักด้วยนะคะถ้าเช่าดาวพฤหัสของเช่าชะตาได้สักถาเป็นการจรก็เหมือนกับว่าต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วก็เป็นเสียไปเลยก็ได้ แล้วก็ถ้าใครมีพื้นดวงดาวเสาร์หรือดาวการจรตั้งรับอยู่ในเรือนการงานอันนี้แทนที่จะได้คุณอย่างเต็มที่กลับต้องโดนหั่นบั่นทอนไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าเหนื่อยยากและมีอุปสรรคอย่างมากได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าจะดูความมั่นยำที่แท้จริงต้องอาศัยพื้นดวงของเจ้าชะตามาประกอบในการทำนายนะคะ ก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR code นี้มาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ